อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สื่อท้องถิ่นสเปนแฉ แมนยูทำช็อค ยื่น 700 ล้านทาบเอ็มบัปเป้ล่าตะข่ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกตัดสินใจยื่นข้อเสนอก้อนโตถึง 700 ล้านยูโร หรือประมาณ 600 ล้านปอนด์ให้กับคีเลียน เอ็มบัปเป้เพื่อดึงมาค้าแข้งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกนี้ว่า ก่อนที่กองหน้าของแปแชร์จะตัดสินใจทำข้อตกลงย้ายไปเรอัลมาดริดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน เขาได้รับข้อเสนอสุดงามจากยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านั้น เอ็มบัปเป้เตรียมประกาศย้ายไปเล่นในกับมาดริดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่แมนยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 700 ล้านยูโรให้กับทางเฟซลาลามาลี ซึ่งเป็นคุณแม่และเอเย่นต์ส่วนตัวของเอ็มบัปเป้พิจารณาก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน โดยแบ่งเป็นค่าตัวจำนวน 500 ล้านยูโร และโบนัสในการเซ็นสัญญาอีก 200 ล้านยูโร ซึ่งเท่ากับข้อเสนอล่าสุดที่ทางแปแชร์ยื่นให้ อย่างไรก็ตาม สตาร์เฟรนช์แมนก็ได้ปฏิเสธปีศาจแดง และหันไปยอมรับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดที่จ่ายให้ปีละ 15 ล้านยูโรเป็นเวลา 5 ซีซั่น พร้อมโบนัสในการเซ็นสัญญาอีก 100 ล้านยูโร ซึ่งเป็นเงินน้อยกว่าที่เจ้าตัวได้รับจากต้นสังกัดเดิมถึง 4 เท่าเลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ โดยพวกเขามีแผนจะปล่อยมาคาร์ แรชฟอร์ดและแนวรุกอีกหลายคนออกจากทีม ซึ่งมีปารีสแซงต์แชร์แมงที่ให้ความสนใจดาวยิงทีมชาติอังกฤษอยู่ด้วย ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษกล้าพูดว่ามิเกล เตต้าจะตอบรับแน่นอนหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทาบทามให้มาเป็นผู้จัดการทีม อาร์เตต้าปลุกอาร์เซนอลให้กลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และยังสานต่อฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ทำให้สาวกไอ้ปืนใหญ่กลับมามีรอยยิ้มกันทั่วหน้า ในขณะที่อนาคตของเอริกเทนฮากยังอยู่บนความไม่แน่นอนริโอ เฟอร์ดินานด์มั่นใจหากปีศาจแดงติดต่อไปทางมิเกล เตต้าจะตอบรับอย่างแน่นอน อาร์เตต้าจะออกจากอาร์เซนอลมาคุมแมนยูไนเต็ด 100% เลย โจเอลส่ายหัวพร้อมตอบทันทีว่าไม่มีทางเกิดขึ้น และทางริโอก็พูดต่อว่าไม่มีใครบอกว่ามันจะเกิดขึ้นถ้าแมนยูไนเต็ดเอาแบบเพ้อฝันเลยนะ แบบรู้ว่าอะไรไหมเอริกเทนฮากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเอริกเทนฮากถูกบาเยิร์นมิวนิกดึงตัวไป จากนั้นแมนยูก็บอกว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งคืออาร์เตต้า อาร์เตต้าคงเดินไปบอกลูกทีมว่าฟังนะทุกคนมันน่าประทับใจมากจริงๆ แต่ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องไป เดอะซันสื่อดังอังกฤษอ้างคำพูดจากแหล่งข่าวว่าเมสันกรีนวูดกองหน้าเคตาเฟ่อยากให้ยุติเรื่องการสอบสวนจูดเบลลิงแฮมกองกลางของเรอัลมาดริดจากกรณีที่เรียกเขาว่าพวกข่มขืน เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลจนทำให้สหพันธ์ฟุตบอลสเปนต้องเข้ามาสอบสวนซึ่งมีรายงานว่าหากตรวจสอบและมีความผิดอาจจะโดนลงโทษแบนสูงสุด10 เกมเลย อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวบอกว่าเมสันบอกพวกเขาว่าไม่ต้องการให้จูดถูกลงโทษและขอให้จบเรื่องนี้เขาไม่ต้องการให้มันเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ดีและต้องการเล่นฟุตบอลเท่านั้น ตอนนี้เขาอารมณ์เสียมากเพราะไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมาจากคนอย่างจูดแต่เขารู้ดีว่าเขามักจะตกเป็นเป้าเรื่องแบบนั้นเสมอดังนั้นเขายอมรับว่าต้องมีภูมิคุ้มกันมากกว่านี้ รูนี่เตรียมเปิดตัวกูรู BBC เกมผีบูฟอเรส เวโรนี่อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเตรียมเปิดตัวในฐานะกูรูของ BBC ในเกม FA คัพรอบ 5 ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์วันพุธนี้ อดีตแข้งวัย 38 ปีว่างงานมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนับตั้งแต่ถูกเบอร์มิงแฮมซิตี้ปลดออกจากตำแหน่ง จากผลงานที่ย่ำแย่คุมทีมได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น ล่าสุดเจ้าตัวเตรียมรับบทบาทใหม่ด้วยการเป็นกูรูฟุตบอลของ BBC โดยจะประเดิมเกมแรกนัดปีศาจแดงสโมสรเก่าจะไปเยือนซิตี้กราวด์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกม FA คัพรอบ 5 รูนี่กล่าวถึงงานใหม่ของตัวเองว่าการได้ดูฟุตบอล FA คัพทาง BBC ทุกปีถือเป็นการเติบโตที่พิเศษเสมอ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับทีมเพื่อครอบคลุมการแข่งขันที่เปี่ยมไปด้วยความเข้มข้นของการแข่งขันรายการแห่งประวัติศาสตร์นี้ หลังจากที่ได้ลงเล่นและคุมทีมในการแข่งขัน ครั้งนี้เป็นเรื่องดีที่จะได้อยู่ตำแหน่งอีกด้านของกล้อง หวังว่าผมจะสามารถนำประสบการณ์ของ FA คัพบางส่วนมารายงานข่าวได้